ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังเสียงธรรมจากวัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage วัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 มูลนิธิวัดตาลเอน พระครูสมุจิรายุทธ อธิฉันโท หรือช่องทาง YouTube วัดตาลเอน สื่อพุทธวิปัสสนา ติดต่อสอบถาม 035 778 552 สำนักงานวัดตาลเอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สังฆัมพันเตปวาเรมิ ทิเถนะวาสุเตนะวา ปริสังกายวาวะทันตุมัง อายัสมันโต อนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันมหาปวารณา หรือเรียกกันว่าวันออกพรรษา ซึ่งเป็นวันพระ ขึ้น15ค่ำเดือน11ปีฉลู ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่21ตุลาคมมาศพุทธศักราช 2564 บรรดาพระภิกษุ อุบาสกอุบาสิกา สัปปุรุษสาธุชนพุทธบริษัททั่วสารทิศ มาประชุมพร้อมกันณ ศาลาการประเรียนกลางน้ำ ศาลาการประเรียนกลางน้ำวัดตาลเอน เหตุที่เรียกว่าศาลาการประเรียน กลางน้ำวัดตาลเอนเพราะว่า น้ำท่วมมาตั้งแต่วันที่ 28 เดือนกันยายนจนถึงวันนี้ 21 ตุลาคมก็จะ1เดือนแล้วน้ำก็ยังท่วม พื้นที่บริเวณตำบลตาลเอน ทำให้ศาลาการประเรียนนั้น แวดล้อมไปด้วยเต่าหอยปูปลากุ้ง สัตว์น้ำแหวกว่ายทาราอยู่รอบศาลา กลายเป็นศาลากลางน้ำเพื่อจะได้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิต ของบรรดาท่านสัปปุรุษสาธุชนทั้งหลาย ได้ฟัง ในเรื่องของวันมหาปวารณา ออกพรรษาในปีนี้ สำหรับวันออกพรรษานั้นถ้าเราจะถามว่าเหตุใดพระพุทธเจ้า จึงทรงให้ความสำคัญ ในการทำปวารณา ก็ต้องตอบว่าเป็นกุศโลบาย แห่งการลดทิฏฐิมานะเพื่อเป็นการขอโทษมีความเคารพซึ่งกันและกัน ส่วนมาใหญ่แล้วคนไทยจะรู้จักพ้องกันพร้องกันก็คือวันออกพรรษาและตักบาตรเทโว แต่ในความเป็นจริงเราเรียกว่าวันมหาปวารณา ถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ก็เพราะว่าเป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้พระภิกษุ งด สวดปาติโมกข์งดสดับพระปาติโมกข์ คือในตลอด1ปีนี้พระภิกษุสงฆ์จะต้องลงอุโบสถปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน ตลอดปีไม่มีวันหยุดไม่มีวันขาดไม่มีวันเว้น แต่สำหรับในวัน ขึ้น15ค่ำเดือน11พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ให้พระภิกษุงดสวดปาติโมกข์ได้ แต่ให้ทำมหาปวารณาต่อกัน เพราะนั้นคำว่ามหาปวารณานั้นก็หมายความว่าการว่ากล่าวตักเตือน การแสดงตนให้อีกฝ่ายหนึ่ง นะเป็นผู้ที่สามารถพูดคุยเปิดใจ ทำความเข้าใจปรับมานะทิฏฐิ ปรับความคิดความเห็น ในทางที่ไม่ชอบไม่ควร นะปรับ กิริยาวาจา หรือการแสดงออกทางใจ ให้เกิดเป็นวินัยของตนเอง เพราะคำว่าสังคัมพันเตปวาเรมิก็คือการปวารณาตนดังที่กล่าวแล้ว เหตุที่เกิดแห่งพระบัญญัตินี้ก็มีเรื่องราวนะที่สำคัญที่น่าสนใจมากก็คือว่า ในสมัยพุทธกาลนานมาแล้ว มีพระภิกษุจำพรรษา อยู่ในแคว้นโกศล ทีนี้พระคุณเจ้าเหล่านั้นท่านตั้งกติกาคือข้อตกลงกันว่าจะไม่พูดกัน จะไม่พูดกัน แต่ใช้วิธีบอกใบ้นะคือใช้มือแทนคำพูด เมื่อออกพรรษาแล้วพระภิกษุเหล่านั้น ก็ไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาจารย์ องค์สมเด็จพระทรงทัน บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธบพิตร ก็ได้ทรงตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเดินทางมา ลำบากหรือไม่ ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลว่าพอเป็นไปตามอัตภาพพระพุทธเจ้าข้า ก็แล้วการที่อยู่จำพรรษาของเธอทั้งหลายนั้นเป็นผาสุกดีหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสดังนั้นแล้วภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าการอยู่จำพรรษาของกระหม่อมทั้งหลายเป็นผาสุกดีพระพุทธเจ้าข้า ก็เธอใช้ ธรรมะข้อใดเป็นวิหารธรรม ในพรรษานี้หรือภิกษุเธอจึงกล่าวว่าอยู่จำพรรษาเป็นผาสุก พระภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าหม่อมฉันปฏิบัติตนด้วยการไม่พูดไม่คุยไม่บอกไม่กล่าวไม่อบรมสั่งสอนซึ่งกันและกันแต่ใช้วิธีใช้มือบอกใบ้ บุ้ยใบ้ต่างๆนานา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงสดับดังนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงติเตียนว่าโมฆะปุริสะ ดูกระโมฆะบุรุษ ผู้เปล่าจากมรรคผลนฤพาน การกระทำของเธอ ไม่เหมาะไม่สมควร ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำเพราะไม่ใช่กิจของสมณะ ไม่เป็นไปเพื่อการละกิเลสอาสวะจากจิตใจ พอเรามา ฟังพระพุทธเจ้าตรัสถึงตรงนี้แล้วเนี่ยบรรดาพระคุณเจ้าและญาติโยม เราก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่า พระเนี่ยท่านคงนึกในใจนะว่า เมื่อเราทูลพระพุทธเจ้าไปแล้วว่า เราอยู่จำพรรษาเป็นผาสุก เพราะว่ามีวิหารธรรมก็คือการไม่พูด ไม่คุยกันเลยเนี่ย พระพุทธเจ้าน่าจะสรรเสริญเรา แต่กลับกลายเป็นว่า พระพุทธเจ้าทรงตำหนิ นะพระพุทธเจ้าทรงตำหนิติเตียน ไม่เห็นด้วยนะแล้วก็ใช้คำรุนแรงมากว่า โมฆะปุริสะ โมฆะปุริสะนี่เป็นคำที่ ถ้าพระพุทธเจ้าใช้กับภิกษุรูปไหนนี่ถือว่า โหดร้ายมากนะเป็นคำตำหนิที่รุนแรงมากนะเพราะว่าความหมายก็คือว่าบุรุษผู้เปล่าจากมรรคผลนะ คือเปล่าจากประโยชน์ทั้งปวงเนี่ยโห ฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเป็นคน คือถ้าสมัยปัจจุบันคือเป็นคนไร้สาระเป็นคนไม่เอาถ่านเป็นคนใช้ไม่ได้อะไรทำนองนี้แหละนะ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ ทรงบอกว่าการที่พวกเธอทั้งหลายอยู่กันนั้นน่ะเธอไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน เนี่ยตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ท่านบอกว่าเธอไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเมื่อเขาอยู่กันแล้วเนี่ยเขาก็จะ ไม่สนใจกันนะไม่ว่ากล่าวไม่ตักเตือนไม่พร่ำสอนกัน แต่ว่าพวกเธอทั้งหลายเนี่ยเป็นภิกษุ นะเป็นผู้ทรงพรตพรหมจรรย์ เป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องปฏิบัติเนี่ย เมื่อเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะต้อง ให้เกียรติให้อภัย นะมีน้ำใจมีเมตตา คืออบรมซึ่งกันและกันหมายความว่าเช่น ภิกษุผู้เป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องอบรมภิกษุผู้เป็นลูกศิษย์ ภิกษุผู้เป็นลูกศิษย์ก็ต้องประพฤติตามหลักของครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย พระภิกษุผู้มีอาวุโสพรรษาคือบวชก่อน ก็จะต้องอบรมสั่งสอนภิกษุผู้บวชทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยพุทธเจ้าท่านบอกว่าการกระทำแบบนี้จึงจะ เป็นการกระทำที่ เหมาะที่ควร เพราะฉะนั้นเมื่อญาติโยมทั้งหลายได้ฟังตรงนี้นะ ก็ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในครอบครัวในสังคมของเราได้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้บัญญัติธรรมะให้ภิกษุทั้งหลายปฏิบัติอย่างเดียวนะ เพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นของกลาง เป็นของกลางเป็นของวิเศษ ที่ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้ โดยเฉพาะในข้อนี้เนี่ย สามีภรรยาเนี่ยมีอะไรพูดคุยกัน เปิดใจกันนะพระเจ้าเลยบอกว่าการเปิดใจก็คือโดยได้เห็น โดยได้ยิน ได้ฟังและโดยได้สงสัย เช่นว่าเราได้เห็นเพื่อนสาธรรมิก ออกมาจากห้อง แล้วก็ ทำท่าเป่าปาก นะดูหน้าแดงๆนะแล้วก็มีกลิ่น เหมือนกับกลิ่นมาม่าติดออกมาด้วยอะไรเงี้ยนะ เราก็ต้องถามแหละหลวงพี่แอบฉันมาม่าตอนกลางคืนเหรอเนี่ย พระก็ต้องถามทีนี้พระที่ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดบอกว่า กับผม แพ้กิเลสแพ้ใจ แอบฉัน มาม่าตอนกลางคืนครับเนี่ยเราก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนกันว่า เธอทำอย่างนี้ไม่เหมาะนะเรามาบวชเป็นพระสงฆ์แล้ว เราก็ควรจะระงับยับยั้งชั่งใจ เรากินอาหารเย็นกันมาตั้งแต่เป็นเด็กจนถึงอายุ20กว่า ก็เยอะพออยู่แล้วนี่ ตอนนี้เราลองมางด ฉันกันแค่2มื้อสัก3เดือน4เดือน ช่วงที่เราบวชในพรรษานี้คงไม่ถึงขนาดดิ้นตายกำลังหลวงพี่ หลวงพ่อหลวงตา อย่าทำลายข้อวัดปฏิบัติเลย มันจะเป็นข้อบกพร่อง ทำให้จิตเราเศร้าหมองนึกทีไรก็ เป็นแผลในใจตลอดไป ทีนี้ผู้ที่ได้รับการตักเตือนก็เกิด หิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาเพราะได้สติจากที่ว่าพระท่านเตือนรุ่นพี่ท่านเตือนอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เรียกว่าโดยได้เห็น โดยได้ยินได้ฟังก็บางทีเราได้ยินได้ฟังมาว่าเอ๊ะพระภิกษุรูปนั้นรูปนี้ นะทำผิดวินัยอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไปถามเอ๊ะผมได้ยินมาจริงเท็จประการใดครับพระก็ยอมรับเพราะว่าพระโกหกไม่ได้ก็บอกว่าจริงครับผมทำผิดวินัยข้อนั้นข้อนี้ ตามที่หลวงพี่ได้ยินมาจริงๆ พระรุ่นพี่ก็เตือนเอ๊ะหลวงพี่เรามาบวชทั้งทีแล้วต้องเอาดีให้ได้นะ โบราณท่านสอนไว้บวชอย่าให้เสียผ้าเหลือง สึกอย่าให้เปลืองผ้าลาย เป็นชายก็ต้องเป็นชายให้จริงเป็นหญิงก็ต้องเป็นหญิงให้แท้เป็นคนแก่จะได้มีคนบูชา มันจะไม่ดีกว่าเหรอหลวงพี่ทีนี้พระที่ได้รับการเตือนก็เกิด หิริความละอาย โอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาก็โอ้ดีจังเลยเนาะมีรุ่นพี่มาเตือน ก็เกิดปรับปรุงตัวเองแก้ไขอันนี้โดยได้ยินได้ฟังอันต่อไปคือโดยได้สงสัย เรานึกสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะพระองค์นี้นี่มีพฤติกรรมลับๆล่อๆทำไม่เหมาะไม่ควรตามพระวินัยหรือเปล่าเราสงสัย นะก็ไปถามเลยถามว่าตรงๆเลย หลวงพี่ผมสงสัยหลวงพี่เนี่ยว่าหลวงพี่อาบัติข้อนั้นข้อนี้จริงหรือเปล่าผมอาจจะเข้าใจผิดไปก็ได้นะผมกลัวจะเป็นบาปในใจ หลวงพี่ทำก็ว่าทำหลวงพี่ไม่ได้ทำก็ว่าไม่ได้ทำ ทีนี้ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้นะ ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้โกหกคนไม่เป็น เราก็ต้องบอกเออจริงครับหลวงพี่ผมทำจริงๆแหละผมก็แอบปิดบังมาผมก็รู้สึกทุกข์ใจเหมือนเกิน เหลือเกินหลวงพี่มาเตือนผมผมก็ได้สติขึ้นมาอะไรต่างๆพวกนี้ก็เกิดปัญญาแล้วก็เกิดนำมาสู่การพัฒนาแก้ไขอันนี้คือหลักการที่พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้มีการปวารณาขึ้นมาเนี่ยเพราะต้องการสิ่งนี้ให้เป็นหลักปฏิบัติของหมู่สงฆ์ทีนี้คฤหัสถ์ญาติโยมเอาไปใช้ได้เลย นะเราก็อย่าไปเก็บไว้ในใจเพราะการเก็บไว้ในใจเนี่ยมันสร้างรอยร้าวนะมันสร้างรอยร้าว เราเห็นสามีเรากลับบ้าน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มทุกคืนเลยเราไม่พูดพอไม่พูดเนี่ยมันเป็นรอยร้าวในใจเราก็นึกแหละจินตนาการปรุงแต่งแล้ว แอบไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงเงินทองสเปะสปะใช้ไปกับกินเหล้าเมายาเยอะแยะมากมายหรือเปล่าแทนที่จะมาเข้าบ้าน เดี๋ยวจะต้องสร้างหลักปักฐานกันอีกขยายครอบครัว นะจะได้มีทรัพย์สินเงินทอง มันข้างหน้าแก่ชราไปมันจะได้เป็นหลักประกันชีวิตให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องเดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้แล้วแก่ชราจะได้เงินเก่าเก็บมากิน ใจคอมันก็ไม่ดีเอ๊ะหรือว่าจะไปมีภรรยาแอบมีแฟนใหม่อะไรยังไง มันก็เกิดคลางแคลงใจสู้แล้วถามเลยเปิดใจคุยกัน สวัสดีค่ะคุณพี่เห็นกลับบ้านดึกทุกคืนเลย น้องก็ไม่ค่อยสบายใจ มีอะไรก็บอกน้องได้นะถ้าน้องไม่ดีปฏิบัติไม่เหมาะสมที่จะเป็นภรรยาพี่แล้ว พี่ก็บอกฉันจะได้แก้ไขปรับปรุงในส่วนไหน เนี่ยคนเป็นผู้ชายฟังก็ชื่นใจโอ้ตายแล้วคือผู้ชายในญาติโยมอาตมาขอเจริญพรเลยนะโบราณเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยเกรงใจมากที่สุดอยู่ 1เกรงใจแม่ 2เกรงใจเมีย นะผู้ชายเนี่ยเกรงใจเนี่ยเกรงใจแม่แล้วก็เกรงใจเมียเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหดีไม่ดีบางคนเกรงใจเมียมากกว่าเกรงใจแม่นะโยมนะ พอภรรยาพูดอย่างนี้ขึ้นมาแหมสามีฟังแล้วก็เกิด สะท้อนใจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไม่กลับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วพอวันรุ่งขึ้นสามีกลับตั้งแต่ 5 โมงเย็นเลยเห็นไหมแต่ถ้าเราเก็บความคิดไว้ในใจมันก็กุ้มรุมสุมอยู่ในใจเราพูดกันดีๆหันหน้าคุยกันนะฮะเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็เหมือนกันนี่อาตมายกตัวอย่างพระไปแล้วยกตัวอย่างครอบครัวสามีภรรยาเอาเพื่อนร่วมงานเราคุยกัน นะเอ๊ะเนี่ย เจ้านายสั่งงานมาแบบนี้ ทำไมนายทำแบบนี้นายฟังผิดหรือเปล่าคุณทำผิดหรือเปล่าทำไมผมฟังมาแบบนี้เดี๋ยวเกิดงานมันออกมาไม่ดีเดี๋ยวหัวหน้างานเจ้านายเขาจะมาติพวกเราสองคนไม่ได้นะ เราต้องรับผิดชอบกันทั้งสองคนคุยกัน จริงนะเฮ้ยนายฟังแบบนี้เหรอแต่เราไม่ได้ฟังมาแบบนี้นะเราฟังว่าผู้ใหญ่เขาสั่งให้ทำแบบนั้นแบบนี้จะได้นั่งคุยกันเอ๊ะตกลงมันตกลงไม่ได้ก็ไปถามอีกไปถามนายว่านายครับผู้บังคับบัญชาครับตกลงท่านให้ผมทำแบบไหนแบบไหนครับเขาก็บอกให้ทำแบบนี้เราก็สบายใจเคลียร์เห็นไหมการทำงานเมื่อเกิดไม่ขัดแย้งกันและสอดประสานกันนะมีความสามัคคีกันไม่ขัดแย้งกันสอดประสานกัน งานมันก็สำเร็จผล พองานสำเร็จผลผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่เขาก็เห็นคุณงามความดีความชอบของเราพอถึงฤดูที่เขาจะพิจารณาความดีความชอบเขาก็จะพิจารณาให้เรา เลื่อนเงินเดือน เลื่อนตำแหน่งเพิ่มยศอะไรก็ว่ากันไปนะ เนี่ยในญาติโยมการพูดคุยกันเนี่ย มันมีคุณค่ามหาศาลมากเลยนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตำหนิภิกษุเลยนะว่าการที่พวกเธอทั้งหลายเนี่ยประพฤติด้วยการไม่พูดไม่คุยกันเนี่ยถือว่าเป็นคนว่ายากสอนยาก นะคนว่ายากสอนยากก็คือ1เป็นผู้มีความปรารถนาลามก2เป็นผู้ยกย่องตนเองข่มผู้อื่น3เป็นผู้มักโกรธ นะคือมีความโกรธครอบงำใจอยู่เสมอ4เป็นผู้ผูกความโกรธ5เป็นผู้มีความระแวงคลางแคลงใจ ใช่ไหมฮะ6เป็นผู้เปล่งวาจา ทำร้ายผู้อื่นนะ7เป็นผู้ชอบโต้เถียงกัน8เป็นผู้ชอบลุกรานผู้อื่นนะ9เป็นผู้ชอบเอาเรื่องของ อย่างอื่นเนี่ยมากลบเกลื่อน เรื่องหนึ่งเพื่อปิดบังอย่างเงี้ยนะ แล้วก็10นะเป็นคนไม่พอใจ ในความประพฤติของผู้อื่นในทางที่ดีก็เปรียบเหมือนอิจฉาริษยากันนะพูดง่ายๆนะ แล้วก็ข้อ11นะก็เป็นชอบคือคนชอบปักปรำคนอื่นอันนี้สำคัญนะข้อ11เนี่ยปักปรำผู้อื่นเนี่ยอันตรายมากข้อที่12ลบหลู่ตีเสมอผู้ใหญ่ นะข้อที่13ริษยาและมีความตระหนี่ถี่เหนียว นะข้อที่14โอ้อวดเจ้ามายา ข้อที่15เป็นผู้มีความแข็งกระด้างดูหมิ่นผู้อื่น ข้อที่16ยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิมานะของตนเองจนถอนได้ยากนี่มันเป็นภัย เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ เพราะนั้นท่านบอกว่าการที่เรา ได้มีโอกาสปวารณากัน พูดคุยกัน นะหันหน้าเข้าหากันเนี่ย ก็จะทำให้เราเกิด ความสอดประสานกันในทางที่ดี นะสอดประสานกันในทางที่ดี คือคิดต่อกันด้วยเมตตา นะพูดต่อกันด้วยเมตตา กระทำต่อกันด้วยเมตตา ก็เรียกว่าเมตตามโนกรรม เมตตาวจีกรรมเมตตากายกรรมอันนี้สำคัญมาก หากว่ามนุษย์เราเนี่ยมีอะไรที่ให้โอกาสกัน การให้โอกาสก็คือเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีการสร้างโอกาสได้2ให้เกียรติกัน นะให้เกียรติ บุคคลเนี่ยต่างๆให้เปรียบเหมือนกับว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนเรานะฮะ และถ้าเมื่อเขามีการทำความผิดใดๆขึ้นมาก็ให้อภัยกัน เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยให้โอกาสให้เกียรติให้อภัย จิตใจสงบเย็น โลกมีความสงบเย็น เพราะนั้นหลักธรรมในวันออกพรรษาเนี่ย เราไม่ได้ว่าจะใช้เฉพาะพระภิกษุอย่างเดียวนะ แม้คฤหัสถ์ญาติโยมก็สามารถนำมาใช้ได้นะ แม้คฤหัสถ์ญาติโยมก็สามารถนำมาใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะ บุญนี้ไม่ได้หมายถึงว่าแค่จะต้องมาตักบาตรถวายสังฆทานอย่างเดียวนะ การที่เราภาวนาต่อกัน คือแสดงตนต่อกัน ว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะ มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเนี่ย ในทางพุทธศาสนามองว่านี่แหละ คือการปฏิบัติตนอยู่ในหลักของบุญอย่างหนึ่งในพุทธศาสนา แม้เมื่อเหลียวไปดูนาฬิกาก็พบว่าหมดเวลาเสียแล้ว อะไรจะใช้ไป แล้วหมดไว เท่าเวลานั้นไม่มีเลยจริงๆ อะไรจะใช้ไปแล้วหมดไว เท่าเวลาไม่มีจริงๆ แล้วว่าสิ่งที่เที่ยงตรงและเที่ยงธรรมที่สุดก็คือนาฬิกา นาฬิกาเดินวนบนหน้าปัด แจ้งแจ่มชัดทุกนาทีที่เคลื่อนไหว ชีวิตคนก้าวเดินดำเนินไป เหมือนคราใครสู่หัตถ์มัจจุการ เรื่องแก่งแย่งชิงดีมีตลอด ส่งตกทอดสอดผูกถึงลูกหลาน สร้างจารีตกติกาอันสามาน ตามสันดานพันธุปรุถุชน นาฬิกาบ่อยครั้งยังมิเที่ยง ยากหลีกเลี่ยงเบี่ยงข้ามความสับสน ดังชะตามนุษย์สุดพิกล อลละวนเปลี่ยนได้ในพริบตา นาฬิกาเตือนใจให้ข้อคิด เลิกหงุดหงิดย่อท้อต่อปัญหา มองทุกสิ่งให้เห็นเป็นธรรมดา แล้วมุ่งหน้าฝ่าฟัน โดยมั่นใจ กล้าวพังคือบทเรียนจงเพียรสู้ เร่งกรอบกู้ฉับพลันหันแก้ไข อุปสรรคหนักเบาสักเท่าใด จงอย่าได้พรั่นพรึงถึงอับจน นาฬิกาหมดทานลานก็หยุด คือสิ้นสุดชีวินสิ้นชะงน สิ้นชาติหนึ่งดีชั่วสิ้นตัวตน หนีไม่พ้นข้อกำหนดกฎแห่งกรรม แสงพระธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์ แสงพระธรรมนำสุขทุกสมัย แสงพระธรรมส่องสว่างกลางดวงใจ แสงพระธรรมนำใจให้ร่มเย็น ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้า ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรมเจ้า ขออานุภาพแห่งคุณพระสังฆเจ้า และกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว ตลอดชีวิตของท่าน และตลอดพรรษานี้ ขอจงเป็นพระวปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายเจริญไปด้วยพละธรรมทั้งห้า คือธรรมะที่ทำให้เกิดพลัง คือหนึ่งศรัทธา ได้แก่ความเชื่อมั่นในตนเองในคุณพระรัตนตรัย ในสติปัฏฐานสี่ วิริยะความภาคเพียรพยายามในการเจริญธรรมะ ให้เกิดขึ้นในชีวิต สติความระลึกได้ และสมาธิความตั้งใจมั่นในกุศล คือสติปัฏฐานสี่ที่เราตั้งมั่นอยู่ด้วยปัญญา จนประหารกิเลสเป็นสมุเฉท และจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุขอให้ยืนนาน วรรณะผิวพรรณผ่องใส สุขะให้สุขภาพกาย พรานามัยทุกท่านโปรดได้ใจดี พละโรคภัยไข้เจ็บมี ก็โปรดหาย สิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ณบัดนี้ และจะคิดต่อไปในโอกาสหน้า จงพรรณนาให้เกิดความสำเร็จพระเดชผล สมเจตจำนงความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการ เอวังก็มี ด้วยปการะชนี